ครับสวัสดีครับอาจารย์ชินเดชานะครับวันนี้อาจารย์ชินเดชาอยู่กับปู่คำแสนนะครับปู่คำแสนโพธิสัตโตที่บรรณาลัยปู่เจ้ากาดำนะครับซึ่งเมื่อวานเราได้มีการหล่อพระนะเป็นสามัคคีธรรมพลังบุญใหญ่นะครับซึ่งหลายๆคนและหลายท่านนะครับก็ได้ร่วมนะคนที่มาก็มาร่วมแรงร่วมเงินคนที่ไม่ได้มาก็ส่งปัจจัยเข้ามาร่วมกันซึ่งวันนี้เราก็หล่อจนสำเร็จเสร็จสิ้นในบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้น อีกส่วนหนึ่งที่ยังขาดอะไรบ้างเดี๋ยวทางปู่คำแสนจะเป็นจะเป็นคนอธิบายนะครับ
ก็ที่ขาดเหลือคือลาย ลายลายฐาน
ลายที่ฐานบัลลังก์
จะอ่าลายลายลายบัลลังก์ลายฐานบัลลังก์ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าการ แล้วก็อ่าจะเป็นกำไลแขน แหวน อ่าแหวนทั้งหมดเลยแล้วก็กำไลแขนแล้วก็
ครับ
อ่ากำไลตรงนี้
กำไรตรงข้ามแขน
อ่าแล้วก็สร้อยสังวานทับซวงแล้วก็เกศจะเป็นการแกะลาย
แกะลาย
การแกะลายทั้งหมด
ครับ
ฉะนั้น
ก็ยังยังอีกหลายอย่าง
ตอนนี้ยังยังอยู่ประมาณ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับปู่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการแต่งลายแล้วก็ทำสีแล้วก็ อุณาโลม
อุณาโลมที่ด้านบน
อุณาโลมหน้าผากมีคนเดียวที่จะเป็นเจ้าภาพได้
ที่จะเป็นเจ้าภาพได้
แล้วก็ตา
ตาก็มีอีก
ตาก็แค่คู่เดียว
ก็ต้องคนคนเดียวคู่เดียว
อ่าคู่เดียว
ใครไม่ทำไม่ทำ
ใครไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าก็จะมีตาจะเป็นตานิลประดับมุก
ไม่ จะครบ ลิ้นมา
อ่า
อืม
อ่าตรงดวงดวงดวงแก้วตาจะเป็นอ่านิลประดับมุกแล้วก็อุณาโลมที่หน้าผาก
ประดับมุก อื
อืมฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าภาพดวงตากับอุณาโลมเนี่ย
ม โอ้สำคัญมากนะ
สำคัญมากเพราะว่า
สำคัญมาก
แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้
ที่จะได้
อ่า
ไม่ใช่ว่าใครมีเงินแล้วอยากจะทำก็ได้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนมีบุญเท่านั้นที่จะได้ทำ
ไม่ใช่นะ เท่านั้นที่จะได้ทำนะ
ถูกเออ
ก็ฝากฝากลูกศิษย์ชาวมาเลเซียชาวฮ่องกงชาวอินโดนีเซียแล้วก็ลูกศิษย์ที่เป็นศรัทธาเชื่อมั่นในองค์ปู่เจ้ากาดำนะครับที่ได้บูชาองค์ปู่เจ้ากาดำไปต่อนนี้เนี่ยหลังจากวันนี้ก็ยังสามารถร่วมนะร่วมบุญกันได้ต่อเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เสร็จสิ้นตอนนี้แค่
ใช
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหลืออีก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวในคลิปหน้าอาจารย์ชินชาพร้อมกับ ปู่คำแสนนะก็จะมาอธิบายแล้วก็หลังจากที่ได้รับร่วมบริจาคมาเราก็จะอัปเดตให้ตลอดนะครับว่าตอนนี้เราทำอะไรบ้างทำอะไรไงจะอัปเดตให้ตลอดตรงนั้นสบายใจได้นะว่าเงินที่รับบริจาคมาถึงปู่แน่นอนนะปู่ก็เอามาทำแน่นอนนะอาจารย์ชินยืนยันเพราะว่าอาจารย์จะมาที่นี่บ่อยมากนะครับนะก็ก็ฝากลูกศิษย์ชาวมาเลเซียนะครับด้วยนะครับ
ว่าเรา ใช่ อุณาโลมเนี่ยที่ที่ติดตรงหน้าผากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตร
ครับ
นี่นะก็จะเป็น อ่า ว่าเราจะเอาพลอยแดงล้อมเพชร
อืมพลอยแดงล้อมเพชร
อ่าใช่ แล้วก็ดวงตาก็จะเป็นนิล แล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็นสีขาวจะเป็นสีมุก
อื
นะ
ม
ฉะนั้น คนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยถือว่า
ได้บุญใหญ่มาก
สูงสุดละ
สูงสุดแล้ว
อ่า ตากับอุณาโลมบนหน้าผาก
เพราะว่าเป็นเป็นเขาเรียกเป็นส่วนที่สำคัญ
นะ ใช่ส่วนที่สำคัญ
ในตรงนี้นะครับ
ฉะนั้น บางคนไม่มีเงินแต่เขาอยากทำเขาก็จะทำแต่บางคนมีเงินแต่ว่าก็มองว่าเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าลืมว่าสิ่งเนี้ยสำคัญ
เฉย
อุณาโลมคือ เหมือนเป็นตาที่สาม
ตาที่สาม
อ่าตาที่สาม
อุณาโลมาปนิชย่เตขึ้นไปเลยนะครับ
ใช
นะก็ก็ฝากกันไปด้วยนะครับยังทำได้อยู่นะยังทำได้อยู่นะไม่ใช่ว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วคือสำเร็จในส่วนหนึ่งนะครับ
แต่แต่ถ้าใครจองอุณาโลมกับดวงตาเนี่ยพิจารณาพิเศษแค่นั้น
พิเศษกัน
จะมีจะรับแค่สองคน
แค่สองคน
อุณาโลมกับดวงตา
ซึ่งเดี๋ยวปู่จะไปเช็คทีว่าราคาเท่าไหร่
ใช่ต้องไปเช็คอีกทีว่า
อีกทีว่า
อ่าล้อมเพชรกับพลอยแดงเนี่ยเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ดวงตาเท่าไหร่
อ่าทำมาติดแล้วก็ดวงตาเท่าไหร่ดวงตาเนี่ยเราใช้นิลจริงๆ
เน้นจริงๆ
อืม
นะครับแล้วก็จะมาแจ้งข่าวให้ให้ให้ลูกศิษย์ลูกหาชาวมาเลเซียทราบอีกทีนะครับสำหรับท่านใดที่พอมีกำลังแล้วก็เชื่อถือด้วยศรัทธาเพราะว่าบุญใหญ่ในการสร้างพระ สร้างพระเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นถาวรวัตถุนะครับนะเวลาเราจะได้บุญเนี่ยเกิดจากการเราสร้างไว้เราชีวิตเราสิ้นอายุขัยไปแล้วใครก็ตามที่ได้มากราบไหว้เราได้รับบุญไปด้วย
ถูก
ต่อให้ชีวิตเรามาลายหายสิ้นไปแล้วใครมากราบพระที่เราสร้างไว้เราก็ได้บุญไปด้วย
อ่า เราได้บุญไปด้วยเราได้บารมีไปด้วย
นี่ไหม บารมีไปด้วยเนี่ยเขาเรียกบุญเกิดหลังจากเราตายไปแล้วบุญก็ยังเกิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องศรัทธา
อ่า ฉัน เออหน้าพระพักตร์เนี่ย ก็จะมีแค่สองคนเท่านั้น ที่จะเป็นเจ้าภาพได้หน้าพระพักตร์ที่จะติดหน้าพระพักตร์คือดวงตากับอุณาโลม
อืม อุณาโลม
จะมีแค่สองคน อ่าเพราะว่าเวลาใครมากราบไหว้ก็จะเห็น ดวงตาท่าน
อืม
อ่าเบิกเนตร อ่าให้พร
ครับ
คนที่มากราบไหว้
เพราะว่าตาเนี่ยเป็นเหมือนสื่อทุกอย่างสมมติ
ถูกตาตาตาสองข้าง
สองข้าง
แล้วยังมีตาที่สามอีกอ่า
ตาที่สามอีก ตาที่สามก็คือเขาเรียกเขาเรียก
โลกทิพย์ตาทิพย์นั่นแหละเออ
โลกทิพย์นะเป็นที่เหนือธรรมชาติซึ่งอธิบายไม่ได้แต่เราก็มีความเชื่อมั่นความยึดถือแบบนั้น
แต่เราก็อยากประดับให้ดีที่สุดก็คืออ่าพลอยแดงล้อมเพชร
พลอยแดงน้องเพชร
อ่า
นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นองค์เดียวนะครับองค์เดียวในโลกก็ว่าได้ที่จะทำทรงออกมาแบบนี้
ใช่เพราะว่าช่างต้องช่างต้องมาแกะลายทุกอย่าง
นะครับไม่เหมือนใคร ทุกอย่างใหม่หมดเลย
แกะลายใหม่หมดเลย
นะ
อ่าแกะลายใหม่หมดเลยเป็น อ่าพระศรี พระ สมเด็จศรีอริยเมตไตร มหาจักรพรรดิจอมสุรินทร์นี่
จอมสุรินทร์ จอมสุรินทร์ความหมายก็คือจังหวัดสุรินทร์ในหนึ่งเดีย่ว
ใช ก็หนึ่งเดียวเลย
นะครับ
จ้ะ
โอเคก็ฝากกันไว้ด้วย
เพราะว่าเราออกแบบลวดลายทั้งหมดใหม่ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดประดับประดาทั้งใหม่หมดอืม
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ
ก็จะมีการประดับเพชรพลอยอ่าประดับเพชรพลอยตามสร้อยสังวานทับพวงไม่ว่าจะเป็นอ่าเกศเนี่ยก็ประดับหมดเลย
เอกสาร
อ่า
โอเคครับก็ขอบคุณปู่คำแสนมากนะครับวันนี้ก็ถือว่าทางเราได้มาอธิบายรายละเอียดนะครับให้ทราบกันทั้งหมดนะทั้งสิ้นทุกอย่างแบบละเอียดเลยซึ่งทาง เอฟ ซี ทางลูกศิษย์ชาวมาเลเซียก็สามารถติดตามได้ว่า ต่อไปเรื่องของดวงตานะครับประมาณเท่าไหร่อุณาโลมประมาณเท่าไหร่ก็ฝากติดตามในคลิปนี้กันด้วยนะครับนะขอบคุณครับสาธุสาธุครับ